5 เทคนิคสร้างจุดขายให้โดนใจลูกค้าให้ยอดปังกับร้านคุณได้ มาดูกันนะครับวิดีโอนี้ 1 นะครับเป็นการสร้างจุดขายนะครับจากวัตถุดิบต่างๆนะครับ การสร้างจุดขายจากวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารเนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ บางครั้งเราอาจจะใช้เป็นพวกผักก็ได้นะครับ ก็คือสร้างจุดขายจากผัก เช่น บางร้านใช้พวกข้าวออร์แกนิก บางร้านใช้พวกผักออร์แกนิก ใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติต่างๆนะครับ เราก็นำมา present สร้างจุดขายให้กับร้านเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตัวร้านเราเนี่ยเป็นสายสุขภาพ สายธรรมชาติอย่างเงี้ย เราก็ชูพวกวัตถุดิบต่างๆ Farm to Table เลย แล้วก็นำมา present ในเมนูนำมาทำเป็นสื่อต่างๆ ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับ ให้ลูกค้าเห็นนะครับ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยพวก เนื้อต่างๆนะครับ บางทีเป็นสายเนื้อหรือเป็นร้านสเต็กเป็นพวกชาบูต่างๆ อย่างเงี้ยเราก็ชูจุดขาย เช่น ยกตัวอย่างเป็นเนื้อวากิว เป็นเนื้อโคขุนเป็นต้นนะครับ หรือว่านำเข้าจาก ต่างประเทศนะครับ แล้วก็เลี้ยงมาอย่างดี วัวเลี้ยงด้วยเบียร์ เปิดเพลงให้วัวฟังอย่างเงี้ยนะครับ เกรดเนื้อไขมันในวัวก็ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการสร้างจุดขายจากวัตถุดิบต่างๆนะครับ จริงๆแล้วสามารถใช้ได้แม้กระทั่งพวกเครื่องปรุงก็ได้นะครับ บางครั้งเครื่องปรุงน้ำตาลไม่ขัดสี ใช้พวกเครื่องปรุงโลโซเดียมต่างๆ ก็สามารถนำมาสร้างเป็นจุดขายให้กับร้านเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ยำร้านนี้ไม่ใช้ผงชูรสเป็นต้นนะครับ ไม่ใช้ MSG เป็นต้นอย่างเงี้ย ก็เป็นเครื่องปรุงที่เราอาจจะมีบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบ พอเขารู้สึกว่าร้านนี้ไม่ใส่แล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจุดขายให้กับร้านเราได้นะครับ 2นะครับ ก็จะเป็นการสร้างจุดขายจากเชฟนะครับ หรือว่าพ่อครัวประจำร้านนะครับ หรือว่าพวกรางวัลต่างๆก็ได้นะครับ หรือว่าตัว character ต่างๆของพ่อครัวของทางเชฟนะครับ บางครั้งเนี่ยร้านเราเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสไปออกรายการทีวีออก YouTube นู่นนี่นั่นต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ทางเชฟเนี่ยก็ทำอาหารอร่อย แล้วก็มี character ที่ดูดึงดูดลูกค้าได้อย่างเงี้ย เราก็สร้างเป็นจุดขายได้ ยกตัวอย่างเช่น บางทีเรา create เมนูใหม่ๆมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ ให้เชฟถือ present ก็ได้ หรือว่าบางทีทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นวิดีโอยาว แนะนำลูกค้าก็ได้ ช่วงออกมีโอกาสได้ไปออกทีวีออกสื่อต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้มันก็ง่าย มันไม่ยากเลย ถ้าเราใช้โซเชียลมีเดียเป็นเนี่ย เชฟธรรมดาพ่อครัวที่มี character สักหน่อยนึง หรือเคย ทำอาหารเด่นๆที่เป็นจุดขายเนี่ยสามารถจะทำ TikTok ทำวิดีโอ Presentation ทำจากภายในร้านก็ได้นะครับหรือว่าไปร่วมการประกวดอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้สามารถที่จะชูจุดขายณจุดนี้ได้นะครับเป็นต้นนะครับก็เป็นส่วนที่2นะครับการสร้างจุดขายจากเชฟรางวัลต่างๆที่ได้รับมานะครับหรือว่า character ของร้าน character ของเชฟเป็นต้นนะครับ3นะครับสร้างจุดขายจากรีวิวนะครับหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับที่เราจะนำไปต่อยอดบางครั้งเนี่ยเราขายอาหารเนี่ยดีแล้วทำรสชาติอาหารดีทุกอย่างดีแต่บางครั้งเนี่ยคนไม่ค่อยรับรู้ฉะนั้นเราก็ต้องทำการรีวิวมีคนมารีวิวให้เรามี influ ต่างๆเนี่ยมาชิมแล้วก็มาคอมเมนต์ในเชิงบวกให้กับร้านเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามสร้างจุดขายด้วยหรือว่าร้านเราทำอาหารอร่อยแล้วก็ มี character ที่ชัดเจนมีเมนู Presentation ที่สวยงามอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าซื้อไปเราก็อาจจะให้ พนักงานช่วยแนะนำลูกค้าด้วยว่าถ้าอร่อยเนี่ยช่วยรีวิวให้ร้านเราด้วยนะคะช่วยกด5ดาวให้ด้วยนะช่วยคอมเมนต์ให้เราด้วยนะครับเราตั้งใจทำเนี่ยยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับมันก็จะมีโอกาสที่ว่าร้านเราก็จะมีโอกาสมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้บางครั้งคนก็มองร้านอาหารหรือมองส่วนต่างๆเนี่ยจากรีวิวบางทีอยากจะไปกินก็เข้าไปดูคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆก่อนเอ๊ะร้านนี้เป็นยังไงมีคอมเมนต์เชิงลบหรือว่าเชิงบวกเยอะใช่ไหมครับถ้าเราพยายามเริ่มสร้างคอมเมนต์ที่เป็นเชิงบวกคอมเมนต์5ดาวคอมเมนต์ดีๆรีวิวดีๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็นำจุดนี้ไปใช้ต่อยอดให้กับร้านเราได้นะครับก็เป็นการสร้างจุดขายจุดที่3นะครับ4นะครับเป็นการสร้างการขายจากกรรมวิธีต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นการ ทำอาหารด้วยการซูวีเป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นการทำอาหารแบบ dry age เป็นต้นนะครับซึ่งก็เป็นยุคสมัยนิยมที่คนค่อนข้างชอบกันนะครับแล้วก็การ สร้างจุดขายจากวิธีการทำเนี่ยข้อดีเนี่ยบางครั้งเราทำได้หลากหลายเราบอกทั้งเบื้องหน้าบางครั้งเราไปสร้างวิดีโอหรือว่าสร้างคลิปการขายต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเราไปถ่ายเบื้องหลังการทำงานบางครั้งกำลังจะซูวีสมมุติว่าเป็นตัวเนื้อไดเอทอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะซูวีก่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายเบื้องหลังขั้นตอนการทำอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเห็นหรือบางครั้งไลฟ์สดหรือว่าบางครั้งตัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นต่างๆนำไปลงในรีวิวไปลงใน TikTok นะครับนำไปลงใน short video อย่างเงี้ยเราก็เป็นการสร้างจุดขายจากการ โชว์กรรมวิธีของร้านเราได้นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยที่ร้านเราเนี่ยเป็นพวกขายพวกเส้นพาสต้าใช่ไหมครับแล้วก็ทำเส้นสดโชว์อย่างเงี้ยมีเชฟที่มีทักษะมีฝีมือมี skill อย่างเงี้ยโชว์หน้าร้านหรือว่ามีมุมต่างๆโชว์การทำต่างๆนะครับแล้วก็หรือว่าเราทำเป็นคลิปวิดีโอจากหลังร้านก็ได้นำไป present ที่หน้าเพจหรือว่าใน ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของร้านเราเนี่ยให้เขาเห็นว่าโอ้เบื้องหลังเป็นแบบนี้ หรือว่ามีโอกาสบางครั้งจัดอีเวนต์หรือว่าจัดเป็นมุม corner มีอาหารโชว์สาธิตให้ลูกค้ามาดูได้นะครับในโอกาสพิเศษ เช่นเทศกาลวันหยุดยาวนะครับหรือว่าเป็นพวกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน หรือว่าทุกวันอาทิตย์เป็นต้นนะครับอาจจะมีการโชว์การทำอาหาร โชว์การทำบาร์บีคิว โชว์เบื้องหลังการทำน้ำซุปอะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถสร้างจุดขายจากจุดนี้ก็ได้นะครับ5นะครับ เป็นการสร้างจุดขายจากการจับคู่เครื่องดื่มนะครับบวกส่วนลดนะครับหรือว่าบางครั้งเราเรียกว่าเป็นพวกเซตเมนูก็ได้นะครับตัวการสร้างจุดขายตัวนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยนะครับจากการที่ผมเคยทำมาแล้วก็เก็บสถิติจากตัว report ต่างๆรายงานต่างๆจาก POS นะครับของแต่ละร้านอาหารเนี่ยตัวอาหารเซตเนี่ยหรือว่าการจับคู่อาหารขายอาหารบวกเครื่องดื่มแล้วก็มีส่วนลดเพิ่มนิดหน่อยเนี่ยลูกค้าค่อนข้างจะสั่งดีแล้วก็สั่งเยอะแล้วก็ชอบมากโดยเฉพาะแอป Delivery ต่างๆนะครับค่อนข้างเป็นประโยชน์มากตัวผู้บริโภคทุกวันนี้หรือว่าลูกค้าที่สั่งอาหารทานทั้งจากร้านหรือว่าจากแอป Delivery ต่างๆเนี่ยบางครั้งพอเข้าแอปมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะดูแล้วร้านไหนมันอยู่หน้ามือถือแล้วก็ร้านไหนมีส่วนลดให้เวลากดเข้าไปร้านนี้ปุ๊บถ้าคนตั้งร้านเป็นจัดร้านเป็นในมือถือในแอป Delivery เนี่ยเขาก็จะคัดเมนูที่เป็นโปรโมชั่นเมนูเด็ดๆทำรูปสวยๆแล้วก็บางครั้งเนี่ยตรงข้างรูปเนี่ยเราก็ใส่เป็นพวกตัว discount เปอร์เซ็นต์ไว้เลยก็ได้นะครับใส่ไปกับรูปเลยพอลูกค้าเห็นปุ๊บมองเห็นภาพอาหารสวยๆเห็นลดเปอร์เซ็นต์ที่ดูคุ้มค่า ขายพร้อมน้ำด้วยเนี่ยมีโอกาสมากเลยที่ลูกค้าจะกดสั่งจากการสร้างจุดขายณจุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็ trick ที่ผมใช้บ่อยมากตัวเมนูเซตนะครับขายดีมากบวกกับอาหารบวกกับขนมบวกกับ snack บวกกับพวกท็อปปิ้งต่างๆเนี่ยลูกค้าค่อนข้างชอบสั่งแล้วก็การสั่งผ่าน Delivery เนี่ยจะทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยได้ยอดขายจากจุดนี้เยอะแล้วก็แต่ในเรื่องต้นทุนเนี่ยเราก็ต้องไปวางแผนให้ดีนะครับว่าโอเคจับคู่กันแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหมันเข้าเนื้อเยอะหรือมันขาดทุนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสมแต่ถ้าเป็นกำไรที่มันโอเคบางนิดนึงกำไรไม่เยอะมากแต่เราเน้น volume เพิ่มจำนวนขายได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรา ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็สร้างยอดขายได้เร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับจากอันนี้ก็เป็น 5 เคล็ดลับนะครับการสร้างจุดขายนะครับให้กับร้านอาหารนะครับหรือว่าร้าน Delivery ต่างๆนะครับเพื่อนๆหรือว่าร้านอาหารต่างๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องต้นทุนการจัดการเมนูต่างๆเนี่ยสนใจก็ทักเข้ามาที่ไลน์ผมก็ได้นะครับผมมีคอร์สออนไลน์สำหรับด้านการคิดต้นทุนนะครับแล้วก็การจัดการเมนูเบื้องต้นนะครับแล้วก็แจกไฟล์ฟรีนะครับไว้สำหรับนำไปใช้งานได้ให้อีก19รายการนะครับแล้วก็ใครติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถไลน์มาปรึกษาผมได้ตลอดนะครับก็ยินดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ